สวัสดีครับ ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มารีวิว สามสิบหก แรงครับผม คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที จดทะเบียนปี ห้าสี่ เอกสารเล่มชุดโอนครบครับ สภาพพร้อมใช้งานครับผม ตัวรถสีสันเดิมนะครับผม ให้ดูช่วงล่างครับผม ช่วงล่างแห้งครับ ยางหน้าพอได้นะครับผม ยางหลังใช้กันยาวครับผม รถไม่ผุนะครับ อุปกรณ์ก็มีดันหน้าแล้วก็ผานหลังครับผม ดันหน้าตราช้าง ผานหลังเป็นผานห้าใบยี่สิบสองตราช้างครับผม คันนี้เลขไมล์มา สองพันห้าร้อยแปดสิบหก ชั่วโมงครับผม รถสตาร์ทติดง่ายครับ ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับผม ท่านใดที่หาอยู่ก็แวะมาชมได้ครับ ที่อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ครับผม ร้านห่างตัวอำเภอหนึ่งกิโล ห่างสามแยกหนองงูเหลือมสามกิโล และห่างสี่แยกวัดจานเจ็ดกิโลครับผม ท่านใดหาอยู่ก็แวะมาชมได้ครับ สินค้าขายสดนะครับผม ย้ำว่าขายสดครับผม ท่านใดที่หาอยู่ไม่ว่าจะเป็นรถหรืออุปกรณ์ ผานใหม่ยกล่องใหม่ขุดมันใหม่ ก็แวะเข้ามาชมได้ครับ อำเภอเบญจลักษ์ติดเส้น สองศูนย์แปดห้า ครับผม สี่เลน ท่านใดมาไม่ถูกยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ